สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังหลงเสน่ห์ในความน่ารักของคุณอยู่ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมดสามกองเลือกด้วยกันนะคะกองเลือกที่หนึ่งนะคะ Mouse Spirit นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ Giraffe Spirit นะคะ กองเลือกที่สามนะคะ Cat Spirit นะคะ เลือกกองที่ชอบนะคะรายละเอียดของ Time Stamp อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Mouse Spirit นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าใครที่กำลังหลงเสน่ห์ในความน่ารักของคุณอยู่นะคะเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ เป็นเพื่อนกับคุณได้นะคะ อาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะงานรื่นเริงต่างๆได้นะคะหรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนได้นะคะ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะหรือว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะเขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขา อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันในที่ทำงานได้นะคะ เนี่ยค่ะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เลยนะคะมีความใจร้อนนะคะ อยากจะ พุ่งนะคะอยากจะพุ่งหลามมาเลยนะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้ก็ได้นะคะ ในตอนนี้เขาอาจจะเงียบใส่คุณอยู่นะคะ แต่ในใจนี่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะค่ะมาดูกันต่อนะคะ สืบทอดเจตนานะคะ King of Wands หยดน้ำ Eight of Cups นะคะแล้วก็หมายเลขแปดสิบเอ็ดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใส่แว่นนะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะคะเป็นคนที่อาจจะเล่นกล้องได้นะคะกล้องส่องทางไกลกล้องกล้องถ่ายรูปได้นะคะ เขารู้สึกว่า คุณคือรักเดียวที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ Eight of Cups นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวก็ได้นะคะหรือว่าชอบเนี่ยค่ะอาจจะติดโซเชียลได้นะคะมีโทรศัพท์นะคะอาจจะเป็นคนที่หัวโบราณนะคะ ดูต่อนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นจิตอาสาได้นะคะ ชอบทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานคุณได้นะคะ อาจจะมีการสลับพลังงานได้นะคะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวนะคะ หรือว่าชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ได้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ยีราฟสปิริตนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเขาคนนี้นะคะคนที่กำลังหลงเสน่ห์ความน่ารักของคุณนะคะเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่เก่งนะคะมีความรู้ความสามารถนะคะทำอะไรหลายๆอย่างในคราวเดียวกันได้นะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะคะ เขาและคุณอาจจะมีบางอย่างที่รอคอยกันมานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนว่ามีประเด็นกันก็ได้นะคะเขาก็อาจจะมีการแอบมองคุณอยู่นะคะเหมือนอยากจะกลับมาในความรู้สึกของคุณหรือว่าอยากจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะสองเหรียญ อยากจะกลับมาเป็น ความสุขร่วมกันนะคะเป็นสิบถ้วยนะคะเหมือนเขารอคอยคุณอยู่นะคะ มาดูพรณพันธ์นะคะ เขาอาจเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ The Hermit นะคะหรือว่าคิดทบทวนอะไรบางอย่างนะคะอยู่คนเดียวแล้วก็เก็บตัวนะคะแต่ว่า คุณนะคะเป็นคนที่ เนี่ยค่ะเขาไม่สามารถนำความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณออกจากความคิดความรู้สึกเขาได้นะคะเหมือนคุณไปตามหลอกหลอนเขานะคะ เขาอยากจะคืนดีกับคุณนะคะเกี่ยวก้อยคืนดีกับคุณอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเขาพยายามรักษาหัวใจตัวเองนะคะเพื่อรอคุณนะคะหมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจนะคะมีการรอคอยนะคะคุณและเขามีแรงดึงดูดกันมากนะคะ อย่าใกล้กันเลยนะคะเขาอาจจะคิดเรื่องสิบแปดบวกกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะมันเป็นเรื่องที่เขาแบกรับเอาไว้นะคะ เป็นเป็นโลกใบใหญ่สำหรับเขาเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ Cat Spirit นะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ค่ะคนที่หลงเสน่ห์ในความน่ารักของคุณนะคะเขาและคุณนะคะอาจจะมีการจบกันไปแบบกระทันหันนะคะ The Tower นะคะ มีการตัดสัมพันธ์กันไปนะคะ Eight of Swords นะคะ อาจจะเป็นคุณตัดสัมพันธ์กับเขา หรือเขาอาจจะตัดสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ ตัดกันไปแบบรวดเร็วนะคะ แต่ว่าเมื่อเขาไม่มีคุณนะคะ เขาก็รู้สึกเคว้งคว้าง เขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ คุณคือสิ่งดีๆที่เขายังคงคิดถึงนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ถึงแม้จะผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ จะติดนะคะ หรือว่าเกิดในราศีตุลได้นะคะ นักมายากล ยังยิ้มได้นะคะ หมายเลขแปดสิบห้า คุณหรือเขาอาจจะเคย นี่ค่ะ ได้รับใบแดงนะคะ คืออาจจะมีการหยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่เหมือนว่ามันมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่า แต่เหมือนว่าตอนนี้เขายังคงยิ้มได้นะคะ เขายังคงแสดงออกว่าเขาไม่เป็นไร ยังคงมีความสุขนะคะ แต่ในใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นนักมายากลนะคะ ทำอะไรบางอย่างให้เขาประหลาดใจนะคะ หรืออาจจะทำให้เขาสับสนในใจก็ได้นะคะ ค่ะมาดูไพ่สุขีนะคะ อบอุ่นใจนะคะ รวมพลังทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณนะคะ รู้สึกอบอบอุ่นใจ รู้สึกว่าคุณเป็นเปรียบเสมือนบ้าน เป็นที่พักพิงให้กับเขานะคะ เหมือนตอนนี้เขากำลังรวมพลังนะคะ รวมรวมกำลังใจหรือว่ารวม รวมความรู้สึกของตัวเองค่ะ รวมความกล้าก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ